JuliusCaesar ยอดนักรบนักปกครองและจุดเปลี่ยนแห่งกรุงโรม JuliusCaesar เป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกโบราณด้วยความสามารถทั้งในฐานะนักการทหารนักการเมือง และนักปกครองซีซาร์เป็นบุคคลที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ให้กับกรุงโรม และอาณาจักรโรมันการครอบครองอำนาจของเขาไม่เพียงเปลี่ยนแปลงการปกครองของกรุงโรม แต่ยังปูทางไปสู่การถือกำเนิดของจักรวรรดิโรมันในเวลาต่อมา วัยเยาว์และการเริ่มต้นเส้นทางการเมือง JuliusCaesar เกิดเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 100 ปีก่อนคริสตกาลในครอบครัวชนชั้นสูงในกรุงโรม แม้ว่าครอบครัวของเขาจะไม่ได้ร่ำรวยมากนัก แต่พวกเขาก็มีอิทธิพลในทางการเมืองด้วยความที่ครอบครัวของซีซาร์เกี่ยวข้องกับชนชั้นปาตริเซียน ซึ่งเป็นชนชั้นสูงที่มีบทบาทสำคัญในสังคม และการเมืองของกรุงโรมซีซาร์ได้รับการศึกษาดี และเติบโตมาในวัฒนธรรมการเมืองที่เข้มข้น ในวัยหนุ่มซีซาร์เริ่มต้นการทำงานในกองทัพโรมัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนทางทหารและการสร้างเครือข่ายทางการเมืองเขาได้รับชื่อเสียงในฐานะนักรบที่กล้าหาญและมีความสามารถทางการทหารนอกจากนั้น เขายังมีความสามารถในการพูดและการเจรจา ซึ่งทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากประชาชน และเพื่อนร่วมงานทางการเมือง เส้นทางการปกครองและสงครามกอล ซีซาร์เริ่มก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จทางการเมืองด้วยการเข้ารับตำแหน่งต่างๆ ในสภาซีเนตโรมันเช่นตำแหน่งกงสุลซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดของการปกครองในสาธารณรัฐโรมันในช่วงเวลานี้ ซีซาร์ได้ร่วมมือกับผู้ทรงอำนาจอีกสองคนคือปอมเปย์และแครซัสจัดตั้งสามผู้นำสูงสุดขึ้น ซึ่งเป็นพันธมิตรที่มีอิทธิพลสูงสุดในโรม หนึ่งในความสำเร็จที่โดดเด่นที่สุดของซีซาร์คือการพิชิตกอลดินแดนที่ปัจจุบัน คือประเทศฝรั่งเศส ซีซาร์ใช้เวลาหลายปีในสงครามกอลซึ่งทำให้เขาได้รับความเคารพและเกรงขามในฐานะนักการทหารที่ยิ่งใหญ่เขาได้ขยายอาณาเขตโรมัน และทำให้ตนเองเป็นที่รักของกองทัพโรมัน จุดเปลี่ยน การข้ามแม่น้ำรูบิคอน หลังจากสงครามกอลซีซาร์กลับมายังกรุงโรม แต่สถานการณ์ทางการเมืองในโรมเริ่มตึงเครียดเนื่องจากความขัดแย้งกับปอมเปย์ที่เคยเป็นพันธมิตรทางสภาซีเนตสั่งให้ซีซาร์สละอำนาจและยุบกองทัพของเขา แต่ซีซาร์ปฏิเสธด้วยการตัดสินใจที่กล้าหาญเขานำกองทัพของเขาข้ามแม่น้ำรูบิคอนในปี 49 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎหมายโรมันและเป็นการเริ่มต้นสงครามกลางเมืองระหว่างซีซาร์และปอมเปย์คำว่า ข้ามรูบิคอน กลายเป็นสัญลักษณ์ของการตัดสินใจที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ซีซาร์นำกองทัพเข้าสู่กรุงโรม และต่อสู้กับปอมเปย์จนได้รับชัยชนะในสงครามกลางเมือง ส่งผลให้เขากลายเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในกรุงโรม การเป็นเผด็จการและการปฏิรูป หลังจากสงครามกลางเมืองซีซาร์ได้รับการแต่งตั้งเป็นเผด็จการ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มอบอำนาจให้เขาปกครอง โดยไม่มีการตรวจสอบเป็นระยะเวลาหลายปีซีซาร์ใช้เวลานี้ในการปฏิรูปประเทศทั้งในด้านการปกครองเศรษฐกิจและกฎหมาย เขาเริ่มการปฏิรูปที่สำคัญเช่นการปรับปรุงปฏิทิน ซึ่งกลายเป็นปฏิทินจูเลียนที่ใช้มาจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ เขายังพยายามลดความขัดแย้งระหว่างชนชั้นในกรุงโรม และสนับสนุนการขยายสิทธิพลเมืองโรมันไปยังดินแดนที่ถูกพิชิต ซึ่งถือเป็นการสร้างรากฐานสำหรับการปกครองแบบจักรวรรดิโรมันในอนาคต การลอบสังหาร แม้จะมีความสำเร็จอย่างมาก แต่ซีซาร์ก็สร้างความไม่พอใจให้กับบางกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มชนชั้นสูงในสภาซีเนตที่กลัวว่าซีซาร์จะทำลายระบบสาธารณรัฐ และกลายเป็นกษัตริย์วันที่ 15 มีนาคม 44 ปีก่อนคริสตกาลซีซาร์ถูกลอบสังหาร โดยกลุ่มสมาชิกสภาซีเนตที่นำโดยบรูตัสและคาสเซียสการลอบสังหารครั้งนี้เกิดขึ้นในที่ประชุมสภาซีเนตและถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของกรุงโรมโบราณ มรดกและผลกระทบ แม้การตายของซีซาร์จะนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมือง แต่การล่มสลายของสาธารณรัฐโรมันก็ไม่อาจหยุดยั้งได้การลอบสังหารซีซาร์เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองอีกครั้งจนในที่สุดโรมกลายเป็นจักรวรรดิภายใต้การนำของออกตาเวียน หรือจักรพรรดิออกุสตุส ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของซีซาร์ JuliusCaesar ทิ้งมรดกทางการเมืองการทหารและการปกครองที่ลึกซึ้งอำนาจและความคิดสร้างสรรค์ของเขาในการสร้างระบบการปกครองใหม่ยังคงถูกจดจำและศึกษาในปัจจุบันซีซาร์ไม่เพียงแต่เป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นนักการทหารและนักปฏิรูปที่นำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญให้กับประวัติศาสตร์ของกรุงโรมและโลก มรดกทางวัฒนธรรม JuliusCaesar ยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในวัฒนธรรมปัจจุบันเรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับวรรณกรรมงานศิลปะ และภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับโรมันวรรณกรรมสำคัญเช่นของวิลเลียมเชคสเปียร์ก็ยังคงได้รับความนิยมในหมู่นักเรียนและนักวิชาการทั่วโลก อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ